ผมก็คือยาวมากอะ โอเค และในวันนี้ที่สุด เอ๊ะ อะไรวะ และในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึง เราจะไปตัดผมกันแล้ว หลังจากที่ปล่อยยาวมาประมาณ 7-8 เดือน ดูสิ สภาพ เดี๋ยวมาดูนะว่า ตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง <laughs> ก็คือตลกเหมือนเดิม แย่จริงเลย And for my foreign friend นะ สุดยอด ประเทศกรุงเทพ Hi guys, welcome back to my channel. And yeah, today I'm going to have my hair cut. Wait to see the results next นะ ไปตัดผมกัน
กินข้าวแล้วตัดผมก็ต้องนอนเออว่าตัดผมก่อนไหมคนอาจจะไปดูคนก่อนถ้าไม่งั้นก็จอง
เดี๋ยวไปดูร้านตัดผมก่อนว่า มันจะมีที่ว่างหรือเปล่า มันต้องจองอ่ะ อยู่กรุงเทพมันต้องจอง ต้องจองคิวเข้าตัดผม ไม่รู้ว่าคิวจะว่างวันนี้หรือว่าง เมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่หน้าร้าน เดินมาจะถึงร้านแล้ว อยู่ในสามย่านมิตรทาวน์
ไม่
ปรากฏว่าเดี๋ยวแวะไปกินข้าวก่อน ค่อยไปตัดผม คนเยอะมาก ตะกี้เข้าไปก็คือคนเต็มร้านอยู่นะเอาดีๆ ไปหาข้าวกินกัน แล้วคืออันนี้ก็คือจะถ่ายแบบ <laughs> เป็น คิดได้ตอนไหนก็กดถ่ายตอนนั้น คือมีเรื่องมาเล่า เมื่อกี้ไปกินข้าวมากะว่าจะมาตัดผมแล้วคนก็เยอะมากก็เลยไปหนีไปกินข้าวก่อน เสร็จปั๊บ เดินเล่นไปไปดูฟิตเนส ปรากฏว่าก็คือสมัครฟิตเนสแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้ตัดผมเลย ความหวังจะมาตัดผมก็คือได้สมัครบัตรฟิตเนสเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน แล้วตอนนี้กำลังจะเดินทางไปตัดผมแล้วทุกคน เย่ไปตัดที่อื่น เพราะว่าที่นี่คนเยอะ กี่โมงแล้ววะ ดูดิ นั่งรอรถไปตัดผม ไปตัดผมนี่มันต้องเดินทางไกลขนาดนี้เลยนะ ตัดอยู่เชียงรายไม่ได้ ต้องมาตัดที่กรุงเทพ ต้องนั่งเครื่องบินมาตัดผม ที่กรุงเทพกันเลยทีเดียว <laughs>
เราจะไม่ออก
คันหัวไม่ไหวแล้ว นี่คิดว่าถ้าเกิดว่าไปตัดผมอ่ะ เดี๋ยวช่างก็จะต้องถามว่า ไม่ได้ตัดผมมานานกี่เดือนแล้วครับ ไปให้ช่างเขาถามเล่นๆ รอรถอยู่ ตอนนี้
เราเงินเข้าที่ต่อมีไม้เซลฟี่ด้วย แบบมันหมดถ้าเราตั้งมันก็จะหมุนให้เองอ่ะ ตอนนั้นเขาซื้อมา3,000เนาะ แล้วเขาบอกตอนนี้ลดราคาแล้ว
มาถึงร้านตัดผมแล้ว
เขาบอกว่าเก็บของไม่ดี
ตัดผมเสร็จแล้ว มาตั้งแต่ บ่าย 3 โมง ตัดเสร็จตอน 5 โมงเย็น ตัดนานมาก รอคิวก็นานมาก ในที่สุดก็ผมสั้นแล้วนะ เขาจะได้ยินไหมวะ ผมสั้นแล้ว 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 บ๊ายบาย คนเยอะมาก